สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับผม Master Over Sun คนเดิมวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Mobile Legends Bang Bang นะครับ ก็คือ เฮลเคิร์ท ปรับใหม่เว้ยก็เลยมาเล่นเลยนี่ไม่มีเหรียญเลยฝั่งผมก็จะมีเฮลเคิร์ทโอเด็กฮานาบิอัลฟาไทเกียวฝั่งตรงข้ามจะมีเบเฮลิก เวลเอสเตทฮายาบุสะแล้วก็มิยะ ก็อาจจะมึนๆกันตึบกันนิดนึงอ่ะ
Welcome to Mobile Legends!
นี่ครับเป็น เวลามันปรับใหม่นะมันก็
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
เลยกลายเป็นแบบเป็นตัวที่พึ่ง passive พอตัวเลยนะ
Smash them!
โอเค
All troops deployed!
เวลาเราอยู่ในสถานะเนี้ยฝ่ายตรงข้ามก็จะมองไม่เห็นเราด้วยแม่งโคตรเจ๋งมันเจ๋งตรงเนี้ยแหละ เอ้าอัลฟาเป็นอะไรวะนะ อัลฟาผิดเลนป่าวะ ตายละเกม
Initiate retreat! Understood.
อ๋อฮานาบิจะตาย
Initiate retreat!
อ๋อแล้วไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยมาตีป่าอ๋อ โอ้เกมอะไรวะ เข้ามาแอบป่ากัน โอ้จอเนี่ยจอมันจะดำตลอดเลยนะถ้าคนไม่ชอบอะไรดำๆเนี่ย คือเราจะเห็นจอแม่งดำตลอดเลย อีกนิดนึง โอ้ย ไม่ถึงเว้ย โอ้ยเวลมาจากไหนเหี้ย
Been slain.
เอาทีมผมมั่วเลนนะตอนเนี้ยเอา แบบตอนนี้มั่วกันหมดเลย ฝั่งนู้นไคโรมเบเฮลิกกับเอสเตด อ๋อเปิดอันติทำไมวะนะเอาติ กูไม่ทันวะ
Slain the turtle.
โอ้ช่างมัน ช่างมันช่างมัน ทันไหมวะ โอ้ย เอ้า โอ้ได้เฉย แย่ละ เล่นไม่เข้ามือเลย เพราะทีมมันมั่วเกินอ่ะไม่ไหว เอาใหม่ ค่อยๆไปครับ พอปรับมาใหม่เนี่ย skill แม่ง cooldown ไวดีชอบ ไปมา กำลังมากำลังมา เฮ้ยเย้ย มาจากไหนอีก โอ้ เยี่ยมาอะไรกันเยอะแยะ มาเยอะเกินไม่ถูกใจเว้ย
Ult is not ready.
มันไม่ได้ใบ้อะแต่ก่อนมันใบ้ใช่ไหมแบบใช้ไปแล้วมันจะใบ้ แต่พอมันไม่ใบ้แล้วรู้สึกมันเล่นไม่ออก แต่เราก็ต้องปรับตัวนะ ผมก็เนี่ยกำลัง จริงๆก็ ไม่ไหวว่ะตรงนั้น 1,600 เอาคืนเว้ย <laughs> เอ้ยอย่าใส่นะ เนี่ยแล้วพอไม่มีใครไปอยู่บนก็ก็ดีเฮียดูดิพอมันไม่มีคนไปอยู่บนอ่ะล่างแม่งสบายเลย ไม่มีแต่คนไปอยู่บนอะ <laughs> ล่างก็สบายเลยเห็นปะ เล่นกูเกมมันก็แค่นั้นน่ะ มันก็ไม่มีอะไรอ่ะ ชุบ
Initiate retreat.
เฮ้ยเชี่ยโอ้ยไม่ทันว่ะไม่ทันกิน
Request backup.
โอ้ยมันถึกอะไรขนาดนั้นวะนะ ไม่ไหวถึกเกิน
Slain an enemy. Kill.
มาละเริ่มมาละ เอา skill เร็ว
Our turret is under attack.
โอ้ย อุ้ยไม่ไหว
Our turret has been destroyed.
ตัวมันเกเกิน ก็ต้องแบบเราจะเล่นแบบคล้ายๆนาตาเลียเลยนะ เราก็ต้องมาแบบ คอยพุ่มอะไรเงี้ย เพื่อเก็บ stack
Request backup. Launch attack.
โอ้ยไม่ทันหรอก ใช่ใช่ใช่
Initiate retreat.
โอ้ย โอ้โห
Initiate retreat.
โอ้ ไม่ไหวไม่ไหว
Initiate retreat.
โอ้โหเข้าไม่เข้าเลยเหี้ย ตีไม่เข้าเลย อ่า
Launch attack. An enemy has been slain. Shut down.
ฮานาบีเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ฮานาบี เด็กเอ้ยตายอะ เฮ้ย เอ้ย
Mega kill. Okay.
แม่ง ทีเนี้ยออก easy kill จังเฮ้ยเหี้ยแม่งเอาจริง เออเนี่ยพอเราก็ไม่ต้องตีก็ได้นะเราสามารถแบบอยู่เฉยๆแล้ว stack มันจะขึ้นเอง เจ๋วดี
Launch attack.
พี่เชียแม่ง ขอหลบป่ากัน
Launch attack. Okay. Launch attack. You have slain an enemy. Your team destroyed a turret.
Your team destroyed a turret.
แม่งเราต้องแบบอย่างเงี้ย แล้วกลายเป็นว่าไอ้จุดตรงเนี้ยไอ้เต่าน้อยอ่ะกระหล่ำปีเนี้ยกลายเป็นยุทธศาสตร์เลยนะถ้ามันยึดไปได้มันจะเห็นเรา อุ้ยเหี้ยเหี้ย
Launch attack. You have slain an enemy.
หายไปไหนวะ เห็นอยู่แวบตัวหนึ่งอ่ะ
Killing spree. Launch attack. Okay.
โอ้ยผมไม่ต้องตีแท้งเลยนะหมายถึงว่า ผมมันตีแท้งไม่เข้านะ ผมไปแบบสับไอ้นี่รัวๆเลยพวกบางๆเฮ้ย พอปรับอย่างนี้มันแจ๋วดี
Initiate retreat.
คอยเติมบัฟเติมอะไรอย่างงี้ เป็นเซตอันเก่าเลยนะไอเซตที่แบบเราต้องตีไว ไวๆอ่ะ เพื่อเราจะได้แบบ skill 2เร็วๆอ่ะ แต่พอตีไวก็เท่านั้นอ่ะติด cooldown มาแล้วมาแล้วพระเอกมาอ้าวตายหมดเลย
Slain.
ผมมันจะแคมป์นะแท้งมันรู้แล้วว่าผมมาทำอะไรมันไม่ได้
Initiate retreat.
โอ้ย
Shut down.
<laughs> ไม่ทัน ไม่ทันกิน
Initiate retreat. Okay.
ต้องออกอะไรอะ
Launch attack. Ult is ready.
ตีไวไม่คุ้มตอนเนี้ย ผม เท่าที่ผมแบบรู้สึกนะรู้สึก โอ้ยแท้งอ่ะไม่มีใครตีโอ้ยตายก็แตกกันหมด
Enemy double kill. Request backup.
โอ้ยไม่มีใครอยู่แท้งถอยมา เออทำอะไรไม่ได้ โอ้ย นี่ มันเอาหลอดปะวะ
Our turret is under attack. Request backup.
โอ้ยไม่ทันว่ะ
Has slain Lord. Initiate retreat.
แค่เนี้ยโอ้ ไม่มีติ อุ้ยแต่พออยู่อย่างเงี้ยเออมันไวนะ เดี๋ยวเราเข้าหลังมันไม่มีนี่ละ ไม่มีป่า
Rampage.
ไปทำอะไรวะฮะฮะ <laughs> ไม่ให้รอดหรอก
Double kill.
อะไรวะนะ คลิปปากตัวเองอยู่เจ๋วอะ
Launch attack. An enemy has been slain. Double kill. Launch attack has been slain. Request backup.
จบได้แล้วนะเหลือเวลตัวเดียวชิวๆแต่ต้องขอไปเติมไอ้นี่หน่อย ยี่มันเปิดเนี่ย <laughs> ว้าย
Mega kill. Team destroyed
อายาตื่น จบจบจบเลยกูไม่อยู่ ไอ้เหี้ยไม่จบวะไม่จบ <laughs> ไม่จบได้ไงวะเอ้ยเอ้ยเอาวะนะพี่เอ้ยเอ้ย ตีทุกคนแม่งตีป้อมอะตีโคตรยิกกันเลยอะแล้วแบบไม่จบป่ะมันจบไม่ใช่
Initiate retreat. Request backup.
คือถ้าเราฆ่าไอ้คนสวยอะไอ้แอตเตเนี่ยได้อะ มันก็ง่ายเลย เพราะฝั่งนู้นแม่งไม่มีตัวยืนแทบจะไม่มีตัวยืน แค่อ้อมหลังอะ เดี๋ยวขอฟาร์มไปก่อน ขอฟาร์มก่อนครับอย่าพึ่งครับ อย่าพึ่งไฟกัน อุ๊ย
Slain an enemy.
โอ้ยโอ้ยอย่าพึ่ง นี่หลบเงา อุ้ยเหยียบผิดข้าง <laughs> แย่ว่ะ นี่จบเลยจบเลยโอ้ย โอ้ย แชทเด็ดช็อตฮาผิดข้าง
Victory!
โอ้ยมาครับโอ้มันอยู่แล้วอะ ไปแล้วไปแล้วเขินละเบื่อ <laughs> เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเฮลเคิร์ท ปรับใหม่เอ้ยผมว่ามันก็ work นะ แต่ว่ามันผมอาจจะชินกับไอ้แบบเก่าที่มันมีใบอ่ะก็เลยแบบ เข้าแท้งเข้านู่นเข้านี่อ่ะ แต่รวมๆคือปรับใหม่มัน work นะกลายเป็นแบบ assassin จริงๆอ่ะที่แบบเราไม่ต้องมารอ skill 2 cooldown อ่ะ สมัยก่อนอ่ะคือแต่ก่อนอ่ะเราต้องรอ skill เอ้ยเราเก็บ stack 5ได้แล้วใช่ไหม เราต้องรอ skill 2ครับซึ่งมันประมาณ8วิ 7-8วิอ่ะมันนานอยู่นะแต่อันนี้คือแบบถ้าเรา fade ออกจาก fight อ่ะ skill มันจะ cooldown ไวขึ้นมากเลยเว้ย ผมรู้สึกว่า มันทำมาให้แบบเราเล่นได้จริงๆให้มันแบบมันรู้สึกว่าเป็น assassin อ่ะ <laughs> เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนอย่าลืมจินตนาการไม่มีที่สุดสวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรนั่น อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ